สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสร้างโมเดลเก้าอี้พลาสติกนะครับ พร้อมกับการใส่ material แล้วก็จัดแสง ลำดับแรกนะครับ ลบตัวบล็อกออกไปก่อน หลังจากนั้นสร้าง cylinder ขึ้นมา เข้าไปที่ Front View โดยกด Number Pad 1 ซูมเข้ามานิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นโหมด Edit Ctrl R หรือใช้คำสั่ง Loop Cut ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมใช้ Ctrl R คลิกหนึ่งครั้ง เลื่อนขึ้นไปด้านบนนิดหนึ่งนะครับ ตามรูป หลังจากนั้นใช้ Loop Cut อีกที Ctrl R คลิกหนึ่งครั้ง เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ Face คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด Alternate คลิก Face ตัวถัดมาอีกหนึ่งครั้ง เป็นการเลือก Face บริเวณรอบทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นใช้คำสั่ง Face Extrude Face along normal นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง หด Face ให้ได้ประมาณเท่านี้ คลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้น Face ด้านบนนะครับ เราจะเพิ่ม Face โดยการคลิกที่ Face ด้านบน กดตัว I เพื่อสร้าง Face เพิ่ม ประมาณเท่านี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เหมือนเดิมนะครับ กดตัว I กดตัว I อีกครั้งหนึ่ง ถัดมาด้านล่างนะครับ เหมือนกันคลิกเลือก Face ด้านล่าง กด I เพื่อสร้าง Face บริเวณตรงกลางนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นคลิกที่ Number Pad เลข 7 เลือกเฟสที่จะยืด เพื่อเป็นพนักพิง คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กดชิปนะครับค้างไว้ เลือกไปเรื่อยๆ โอเค ใช้คำสั่ง extrude กด E แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับ ให้ได้พนักพิงประมาณเท่านี้ ต่อไปนะครับ เลือกไปที่ Object Mode ที่คีย์บอร์ดนะครับ Ctrl แล้วก็เลข 2 เป็นการสร้าง Subdivision นะครับ ก็จะได้รูปแบบ แบบนี้ขึ้นมา เราสามารถปรับเลเวลเพื่อความละเอียดของภาพได้ คลิกเป็น 3 ภาพก็จะละเอียดขึ้นนะครับ ผมเลือกเป็น 2 คลิกขวาที่โมเดล เลือกเป็น Shade Smooth เราจะปรับรูปทรงโมเดลอีกนิดหนึ่งนะครับ โดย คลิกที่ Vertex Mode ใช้ Loop Cut กด Ctrl R คลิกบริเวณพนักพิง เลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับ ให้มันสุดเลย โอเค หลังจากนั้นเลือกไปที่ Face เราจะสร้างเบาะนะครับ โดย select เป็น Circle Select หรือใช้ตัว C ในการกดนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง Drag Mouse เลือกบริเวณที่เราต้องการ เมื่อเลือกได้แล้วคลิกขวานะครับ ถัดมา คลิกซ้าย เลือก Separate Selection ก็คือ ส่วนที่เป็นผิวที่เราเลือกให้แยกตัวออกมา คลิกหนึ่งครั้ง ตอนนี้วัตถุเราจะมี 2 ชิ้นนะครับ ก็คือ Cylinder กับ Cylinder 001 ที่เราทำการแยกผิวออกมา ในส่วนของตัวเบาะ คลิกเลือก Object Mode เลือกเฉพาะเบาะ ไปที่ Edit Mode เลือกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นกด E เพื่อ extrude เราจะได้เบาะขึ้นมา ไปที่ Object Mode อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะปรับเบาะ ให้ลงมานิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้เบาะมันลอย กดที่ numpad 1 ซูมนิดนึงนะครับ กด G เพื่อ move กด Z เพื่อ move เฉพาะแกน Z เราจะได้รูปทรงของเก้าอี้พลาสติกที่มีเบาะอยู่ตรงกลางนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่ Material เลือกที่ตัวโมเดลที่เราต้องการใส่ ผมเลือกที่ เก้าอี้ก่อน คลิกหนึ่งครั้ง ไปที่ Material Property Add New Material ผมใช้เป็นสีออกฟ้า ปรับค่าความสะท้อนนะครับ ให้มากขึ้น ไปที่ Viewport Shading จะเห็นว่าโมเดลเราเปลี่ยนสี คลิกเลือก เบาะที่เราจะสร้าง Add New Material ส่วนตัวนี้ไม่ต้องการสะท้อนนะครับ ผมก็ปรับค่าขึ้นมาสูงๆ ถัดมานะครับ เราจะมาสร้างพื้นให้ตัวเก้าอี้ โดยการสร้างแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คลิก Plane ขนาดไซส์ผมเลือกเป็น 200 ไปที่ Front View นะครับ กดเลข1ที่ Numpad ขยับพื้นให้ลงด้านล่าง กด G เลื่อนเฉพาะแกน Z นะครับ กด Z ดูที่ Camera View นะครับ กด Number Pad 0 ปรับนิดหน่อยนะครับ โดยใช้ลูกศร เลื่อนลูกศรตรงนี้ออกมา คลิกที่ View คลิกที่ Camera to View กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มกลาง เลื่อนให้มาอยู่ตรงกลาง คลิกปุ่ม Camera to View ออก ใส่ Material ให้พื้นนะครับ กด New Material ผมเลือกเป็นสีออกเทาๆนิดหนึ่ง หลังจากนั้นเรามาปรับแสงนะครับ โดยเพิ่มแสงลบไฟที่โปรแกรมสร้างขึ้นมาออกนะครับ โดยเลือกที่ Light ตรงบริเวณฝั่งนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ กดปุ่ม Delete ทำการ Add Light เข้ามาใหม่นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ Area คลิกหนึ่งครั้ง ปรับค่าให้ใหญ่ขึ้นมานะครับ ประมาณ 3 กด G เพื่อ Move คลิกปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนดทิศทางให้ไฟส่อง ผมทำการปรับไฟสักครู่นะครับ Duplicate ไฟขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือกด Shift D กด R เพื่อหมุนนะครับ หมุนทิศทาง ทำการปรับค่าแสงต่างๆนะครับ พร้อมผิวของพื้น หลังจากนั้น Render Image เราจะได้ภาพจากโมเดลที่เราสร้างขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ